นะครับพ่อ
อ๋อขอบใจลูกเป็ด
แล้วพ่อร้อนไหมคะจะได้เพิ่มแอร์ให้ถ้าร้อน
ร้อนป้ามึงดิ ถ้าหนาวกว่านี้ห้องแช่ศพละ
พ่อ กับอีลูกบุญธรรมเนี่ยเรียกแทนว่าลูกกับอีลูกแท้ๆเนี่ยเรียกว่ามึงไหวไหมล่ะฮะมันสองมาตรฐานไปไหมคะพ่อ
จะไหวไม่ไหวก็เรื่องของกูจะกี่มาตรฐานมันก็เรื่องของกูลูกคนไหนรักดีกูก็รักคนนั้น
งอน เป็ดมาดิดิอีลูกบุญธรรมมานี่ ตอนเนี้ยพ่อกูรักมึงขนาดเนี้ยกูว่านะเว้ย ได้โอกาส เข้าประเด็นเลยดีกว่า มึงบอกพ่อกูไปเลยว่ามึงมีผัว แล้วก็ดูดิว่าพ่อจะโอเคไหม
นี่เดี๋ยวก่อนดิพี่ขอสักปีนึงก่อนไม่ได้หรอขอหลอกเงินพ่อพี่ก่อน โอ๊ย
นี่ ถ้ามึงไม่ไปบอกตอนนี้นะกูจะเดินไปบอกพ่อกูนะ ว่ากูกับมึงเนี่ยเราสองคนสุมหัวกันให้พ่อกินกุ้งไง เอาไหม
เออก็ได้
พ่อค่ะอีเป็ดมีอะไรจะบอกค่ะ บอกไปสิ
เป็ดมีเรื่องอยากจะบอกพ่อครับ
มีเรื่องอะไรก็บอกสิลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรพ่อยินดีรับฟังลูกเป็ดทั้งนั้น
เป็ดมีแฟนเป็นผู้ชายครับพ่อพ่อโอเคไหมครับ
มึงล้อกูเล่นหรือเปล่าเนี่ย มึงก็รู้ว่ากูรับไอ้ชาตรีไม่ได้เพราะมันเป็นตุ๊ด
ตุนแล้วไงคะพ่อฮะและอีเป็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้โกหกไม่ได้ล้อเล่นค่ะมันมีแฟนเป็นผู้ชายจริงๆและทีเนี้ยที่มันรีบบอกพ่อเนี่ยเพราะมันไม่อยากให้พ่อรู้ทีหลังแล้วเสียใจพ่อโอเคไหมล่ะคะ
โอเคป้ามึงดิ ดีนะวันนี้กูไม่ได้พกปืนมา ไม่งั้นมึงตายคาห้องนี้แหละไอ้เป็ด
นี่ขนาดลูกบุญธรรม ยังจะยิงตายคาห้องแบบเนี้ย แล้วกับลูกแท้ๆอย่างกูถ้าไปบอกว่ามีผัวแล้วอะไม่ฆ่าหันศพกูทิ้งเหรอวะ
เป็นไงบ้างคะพี่ชิต้า แผนลูกบุญธรรมสำเร็จไหมคะ
ไอแผนลูกบุญธรรมมาสำเร็จ แต่พออีเป็ดบอกว่ามันมีแฟนเป็นผู้ชายนะพ่อกูจะยิงมันทิ้งเลยอะโชคดีแค่ไหนละที่พ่อกูไม่ได้พกปืนมาด้วยอะ ช่างเรื่องกูเหอะ ไอ้สงสารก็สงสารหรอกนะ แต่สมน้ำหน้าก็สมน้ำหน้าคนอะไรวะหาเรื่องเข้าตัวเองอยู่ได้
มึงจะพูดเพื่อ
ก็กูหมั่นไส้มันไง อยู่ดีไม่ว่าดีความรักกำลังดีเลยหาเรื่องเข้าตัวเองนี่
โถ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  พูดอย่างกับมึงไม่เคยทำเนาะ มึงนี่แหละตัวดีเลยสร้างเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน แล้วคืนนี้นะมึงอยู่เป็นเพื่อนมาเลยนะเพราะว่ากูกับคุณเอิงเอยเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนมาทั้งวันละ
ให้กูนอนเป็นเพื่อนมันเหรอ
เออ
หูไม่เอาหรอก มีหวังกูได้โดนมันละเมอตบกูทั้งคืนแน่ๆ
พี่ชิต้าคะเอิงว่าสภาพเนี้ยคุณวุ้นออยไม่น่าจะมีแรงมาละเมอตบใครหรอกค่ะ ก็โดนพี่บอมบอกเลิกมาแบบนั้นน่ะ เอิงว่า นี่ก็ยังช็อกอยู่เลยอะ
เฮ้ย แล้วนี่มึงปล่อยให้มันนั่งอยู่ตรงระเบียงคนเดียวเนี่ยนะ มึงไม่กลัวมันกระโดดตึกฆ่าตัวตายเหรอวะ
เออว่ะ
เจ๊ ใครไม่รักมึงก็ช่างมันดิวะ อย่างน้อยที่สุดนะเว้ย มึงก็ มีพวกกูที่รักมึงอยู่เสมอไง
Yeah. อย่าฉันละละอย่าฉันละใจอย่าฉันละละอย่าฉันละใจ
Hey yo, let's make it now. Be cool, sounds good. Make them know who we are, yeah.
อย่าฉันละละอย่าฉันละใจอย่าละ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 ไม่ใส่ใจ
Hey, don't be late.
I don't wanna say อย่าฉันละละอย่าฉันละใจอย่าฉันละละอย่าฉันละใจ